ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาไอ้นี่ครับมาเฮ็ดกรงปูนะครับนะเนี่ย มาเฮ็ดกรงปู เฮ็ดคอกเฮ็ดที่เลี้ยงนี่แหละครับ ปูนาครับไว้เลี้ยงปูนานะครับเดี๋ยว ถาเบิ่งนะครับผมสิลงคลิปเต็มให้เบิ่งอยู่ครับ นี่ครับกับข้าวมากินกันครับแซ่บๆ <laughs> มีทั้งปูด้วยครับเนี่ย ปูบานเฮา อันนี้ก็กุ้ง เอทอดทอดใส่เนยครับใส่เนยใส่ชีส ตัวใหญ่ๆ ครับ ปูกับตัวใหญ่ๆนะครับปู ปูนาปูนา ตัวใหญ่ๆผักสะเดา กินกับข้าวปุ้นครับ นี่น้ำยาข้าวปุ้นเด้อ น้ำยาปูครับ เป็นอะไรสีเป็นตากินบ่ครับสี สีแดงสีแดงเป็นตากินบ่ มามามาครับ มาหยั่วๆในจักหน่อยเนาะ <laughs> นี่ครับปูตัวใหญ่ๆเนาะ นี่ครับไม้เบิ้งไม้พันไม้พันปูที่เจ้ามาเลี้ยง นิดนึงครับนิดนึง นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มให้เบิ้งด้วยครับอย่าลืมนะครับรอติดตาม ครับ ที่นี่ก็มี ต้นไม้ปลูกหลายอยู่ครับ พื้นที่หน่อยๆนะครับอยู่กรุงเทพ ปูไปตามมันบ่ครับเนี่ยเบิ่งโตโตบักใหญ่นะครับเนาะ แกะออกมา โอ้ ไปได้คิดฮอดบ้านบ่ครับไปอยู่กรุงเทพ <laughs> ตายเบิ่งพ่อข่าวนะครับนะ หิวแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวสิกินแล้วครับ มากินด้วยกันครับพี่น้องครับ กินปูกินปูกินกุ้งแซ่บๆนะครับนะ ไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ถ้าอยากก็กดติดตาม <laughs> ถ้าบ่อยากก็บ่ต้องกดนะครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ